เราอยู่กับทีมชาติโปรตุเกสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับทีมชาติโปรตุเกสจะมีตัวไหนน่าแลกบ้างนะครับเพื่อนๆสำหรับ tier ในวันนี้เนี่ยแตกต่างหน่อยนะครับ ก็จะมีคุ้มทุกโหมดนะครับ แล้วก็คุ้ม เอ ทู เอส คุ้ม Manager แล้วก็ไม่คุ้มนะครับเพื่อนๆร้าน OverTopup บริการเติมเกมราคาถูก รับเติมเกม FC Mobile มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วกว่า ห้า ปี สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น website เพจ OverTopup หรือจะ add Line over underscore top up อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนแลกตัวที่คุ้มจริงๆนะครับ แต่ก็จะมีบางตัวนะครับที่คุ้มบางโหมดนะครับ ตัวแรกนะครับรูเบนเนเวสนะครับ ตัวนี้ก็จริงๆพอจะเล่นได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าสำหรับผมเนี่ย โอ วี อาร์ น้อยไปแล้วนะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง ปัจจุบันนี้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็ยังไม่ค่อยน่าแลกนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ อยากได้ ซี ดี เอ็ม ก็พอจะแลกเล่นได้นะครับ แต่โดยรวมผมยังให้ไม่คุ้มนะครับ ตัวต่อมานะครับเรนาโต้นะครับ ตัวนี้ ซี บี นะครับ ก็ยังไม่น่าแลกนะครับเพื่อนๆยังมีตัวที่น่าเล่นกว่านี้นะครับ ตัวต่อมานะครับเจ้าเฟรริกนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็น Manager ผมว่า โอ วี อาร์ เริ่มน้อยแล้วนะครับ หนึ่งร้อยสิบสาม ตัวนี้ผมให้เด่นไปที่หมวด เอ ทู เอ นะครับ ด้วย skill มูมาดาวด้วยนะครับ สี่ร้อย แต้มนะครับ ก็พอจะแลกเล่นได้นะครับสำหรับเจ้าเฟลิก ต่อมานะครับอินาซิโอนะครับ ในตำแหน่ง ซี บี นะครับ ตอนนี้ สี่ร้อย แต้มเช่นกันนะครับ โดยรวมก็ยังไม่คุ้มนะครับเพื่อนๆ ยังไม่ค่อยน่าแลกนะครับ ในตำแหน่ง ซี บี ผมว่าต้องหาตัวที่จบกว่านี้นะครับ ตัวต่อมานะครับ เจ้ากันเซโลนะครับ ก็จะเน้นไปที่โหมด เอ ทู เอ นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าตัวนี้พลังแฝงก็ไม่มีนะครับ Manager ยังไม่ค่อยน่าเล่นนะครับสำหรับเจ้ากันเซโลตัวต่อมานะครับ ประตูนะครับเดโก้กอสตานะครับ ก็ยังนะครับเพื่อนๆความสูงน้อยนะครับ ตัวนี้ยังไม่น่าเล่นนะครับราฟาเอลเลอานะครับ patch นี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ patch ของเขานะครับเพื่อนๆก็โดยรวมยังไม่น่าเล่นนะครับราฟาเอลเลอาบรูโน่ ฟ r นันเดสนะครับ ตัวนี้ แปดร้อย แต้มเท่านั้นนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า ผมว่าเล่นได้ทั้ง เอ ทู เอ แล้วก็ Manager เลยนะครับสำหรับบรูโน่ก็ผมให้คุ้มทุกโหมดนะครับ เล่นได้หมดเลยนะครับ เอ ทู เอ ก็ได้ Manager ก็ดีนะครับนูโน่เมนเดสนะครับ ตัวนี้ก็พอจะแลกมาเล่นได้นะครับเพื่อนๆได้ทั้ง เอ ทู เอ แล้วก็ Manager เช่นกันนะครับ วิทินยานะครับเอาจริงๆวิทินยาก็เล่นได้นะครับจาก เอ ทู เอ แล้วก็ Manager นะครับเพื่อนๆก็ไม่แย่นะครับวิทินยาแต่ว่า เอ ทู เอ เนี่ยจะเล่นยากนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวมันเล็กนะครับเพื่อนๆก็ผมขอขยับวิทินยาลงมาที่คุ้ม Manager ดีกว่านะครับ ผมไม่เน้นไปที่ Manager มากกว่านะครับเพื่อนๆเพราะว่า เอ ทู เอ ก็เก่งนะครับ เอ ไอ ดี นะครับแต่ว่าตัวเล็กนะครับ ผมรู้สึกว่าจังหวะเบียดปะทะเนี่ยเล่นยากแน่นอนนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบกองกลางที่รูปร่างใหญ่ด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่ากองกลางตัวเล็กเล่นยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครชอบก็เล่นได้นะครับตัวนี้ เอ ไอ ดี นะครับ ตัวต่อมานะครับฟูเตนะครับฟูเต weak foot ไม่ดีนะครับเพื่อนๆก็ยังไม่คุ้มนะครับ และต่อมาเป็นริคาโดคาวาโยนะครับตัวนี้เป็นที่หนึ่งตัวนะครับที่ เอ ไอ ดี นะครับ แล้วก็เล่นได้นะครับได้ทั้งสองบนเลยนะครับริคาโดคาวาโยแปดร้อยแต้มถือว่าคุ้มมากนะครับได้ โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบหก ต่อมาเป็นลุยคอสตานะครับ ตัวนี้จะเด่นไปที่โหมด Manager นะครับเพื่อนๆ เอ ทู เอส ผมว่าบางทีมันบางไปนิดนึงนะครับ แต่ก็เล่นได้นะครับลุยคอสตา แต่ถ้าให้ผมแนะนำจริงๆก็ แนะนำไปที่โหมด Manager นะครับตัวนี้เก่งนะครับ Manager ตัวต่อมานะครับราชาไซก้อยนะครับกวาเรสมานะครับ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับเพื่อนเข้ามาแล้วนะครับ เล่นได้ทั้ง อาร์ ดับเบิลยู แล้วก็ แอล ดับเบิลยู นะครับ skill move ห้าดาวด้วยนะครับเพื่อน ก็เป็นตัวที่น่าเล่นที่สุดแล้วนะครับสำหรับทีมชาติโปรตุเกส ได้ทั้ง เอ ทู เอ แล้วก็ Manager เลยนะครับ Manager ก็พลังแฝงครบนะครับตัวนี้มียิงไซก้อยมียิงไกลสับพุ่ง skill move ห้าดาวนะครับเพื่อนๆก็ครบเครื่องนะครับ น่าเล่นที่สุดแล้วนะครับตัวต่อมานะครับ ซี อาร์ เซเว่น นะครับ ซี อาร์ เซเว่น ผมว่าช้านะครับร่างนี้ ถ้าใครในเนทเวสผมว่าเล่นตัวหนึ่งร้อยสิบสี่ก็ได้นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ผมว่าเล่นได้แค่โหมด Manager นะครับ เอ ทู เอ ยังไม่น่าเล่นนะครับเพื่อนๆช้าไปนะครับ แต่ Manager ได้ความเป็น เอ ไอ ของโรนัลโดนะครับ ยังคงเล่นได้นะครับสำหรับ ซี อาร์ เซเว่น ตัวที่น่าแลกที่สุดสำหรับผมก็จะเป็นควาเรสมานะครับ คุ้มมากนะครับตัวนี้ ซี บี นะครับริคาโดคาวาโยนะครับใครยังไม่มีกองหลัง โอ วี อาร์ เยอะๆนะครับ ตัวนี้พอจะเล่นได้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็บรูโน่นะครับเล่น ซี เอ็ม ได้ด้วยนะครับผมว่าบรูโน่เล่น ซี เอ็ม ดีกว่า ซี เอ็ม นะครับ work rate สูงๆด้วยนะครับเพื่อนๆแบ็กซ้ายก็พอจะเล่นได้นะครับตัวนี้ สีตัวนี้นะครับผมว่าน่าแลกสุดนะครับสำหรับทีมชาติโปรตุเกสนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้นะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ